A Record of a Mortal s Journey to Immortality คัมภีร์วิถีเซียน
ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ปรุงยา ก่อนที่ท่านหมอม่อจะกลับขึ้นมาหานลี่รู้ว่าสามารถใช้ขวดในหุบหัตถ์เทวาได้อย่างปลอดภัย เพราะทั้งหุบตอนนี้มีแค่เขาคนเดียวปกติก็จะไม่มีคนนอกเข้ามา นั่นคือจะไม่เกิดข้อผิดพลาดและสามารถใช้มันได้อย่างวางใจ หานลี่นั่งคำนวณเวลาที่ท่านหมอม่อจะกลับมา เขาเดาว่าท่านหมอม่อไม่น่าจะหาสมุนไพรดีๆได้บริเวณใกล้ๆนี้และต้องไปหาที่ค่อนข้างไกล เป็นไปได้ว่าคงจะเข้าไปในป่าลึกที่ไม่ค่อยมีคนมีเพียงแต่สถานที่ที่ห่างไกลถึงจะเก็บสมุนไพรหายากเหล่านี้ได้ แต่ระยะทางไปกลับและค้นหาก็ต้องใช้เวลาเกือบปีกว่าจะได้กลับขึ้นมาบนเขา ท่านหมอม่อลงจากเขาไปเกือบครึ่งปี คาดว่าคงจะกลับสำนักสัตทมินในอีก หกเจ็ด เดือน ช่วงก่อนที่เขาจะกลับมาหานลี่จะต้องเร่งสมุนไพรที่ต้องใช้ให้โตไวขึ้น เขาต้องรู้สมุนไพรที่ใช้ในตำรับปรุงยาหายากของเขาและจะมัวเดาสุ่มสิ้นเปลืองของเหลวสีเขียวนั้นอีกไม่ได้ หานลี่เตรียมปรุงยาบำรุงกำลังที่ท่านหมอม่อเคยคิดค้นไว้ แต่ก็ไม่เคยรวบรวมสมุนไพรชั้นเลิศที่ต้องใช้ได้ครบ สมุนไพรที่ทำให้ชาวบ้านธรรมดาสิ้นเนื้อประดาตัว และเป็นสิ่งล้ำค่าที่คนในยุทธภพแย่งชิงกันอย่างเอาเป็นเอาตาย แม้แต่ผู้มีฝีอย่างท่านหมอม่อก็ยังไม่เคยเห็นส่วนผสมหนึ่งในตำรับยานั้น ลงมือปรุงยายิ่งเป็นไปไม่ได้แม้ว่าท่านหมอม่อจะรู้ขั้นตอนการปรุงยาวิเศษเหล่านี้ แต่เขาไม่มีส่วนผสมอยู่ในมือจึงทำได้แค่นั่งถอนใจ เมื่อขณะที่หานลี่เรียนการรักษากับท่านหมอม่อเขาสนใจในตำรับยาหายากเหล่านี้มาก ถึงแม้เขาจะไม่เคยคาดคิดว่าตัวเองจะปรุงยาอันล้ำค่านี้ได้แต่ก็ยังจดสูตรยาไว้อยู่ไม่น้อย ท่านหมอม่อไม่ได้มีท่าทีสนใจต่อการตั้งใจเรียนตำรับยาของเขาเท่าไหร่แค่หานลี่ถามขึ้น เขาก็จะตอบอย่างละเอียดไม่ปิดบังเลยสักนิดเหมือนท่านหมอม่อจะคิดว่า ตำรับยาเหล่านี้ก็เหมือนซี่โครงไก่ที่กินเข้าไปก็ไม่รู้รสแต่จะโยนทิ้งก็เสียดาย ตอนนี้ตำรับยากลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเขาไปเสียแล้ว เขาใส่ยาเร่งสมุนไพรที่ต้องการตามชนิดและอายุที่จดไว้อย่างตั้งใจไม่กล้าให้ผิดพลาดแม้แต่น้อย เพราะเขารู้ว่าเวลาเหลือไม่มากแล้วเขาจะต้องปรุงยาให้เสร็จก่อนที่ท่านหมอม่อจะกลับมา จากนั้นก็จะเก็บมันไว้อย่างมิดชิดและไม่นำมันออกมาใช้พร่ำเพรื่ออีก หานลี่ไม่มั่นใจว่าเขาว่าจะใช้ขวดต่อหน้าท่านหมอม่อได้โดยไม่เผยไตออกมา เพราะเขารู้ดีว่าท่านหมอม่อเป็นคนที่ฉลาดรอบคอบขนาดไหน และเขาก็ไม่มีความคิดจะบอกความลับขวดนี้ให้แก่ท่านหมอม่อเลยสักนิด หานลี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเขาและท่านหมอม่อดูแปลกพิกล ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์แค่อาจารย์และศิษย์ทั่วไป ท่านหมอม่อมักจะใช้สายตาบางอย่างมองมาที่เขา มันทำให้หานลี่รู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามมีความลับที่คิดไม่ซื่อต่อเขาซ่อนอยู่ โดยเฉพาะสองปีมานี้ความรู้สึกนี้ของเขาก็ยิ่งรุนแรงขึ้น จึงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างหานลี่และท่านหมอม่อไม่สามารถสนิทสนมได้เหมือนอาจารย์และศิษย์ทั่วไป จริงๆท่านหมอม่อดีต่อเขาไม่น้อยไม่เคยแม้แต่ใช้กำลังหรือด่าทอรุนแรงมาก่อน เรื่องการฝึกฝนบทท่องนิรนามก็ช่วยเขาจัดเตรียมทุกอย่างอย่างสุดกำลัง แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขากลับเหมือนมีแผ่นบางๆกั้นอยู่จึงทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดขึ้น ท่านหมอม่อรับรู้ได้ถึงรอยร้าวระหว่างพวกเขาแต่เขาก็ไม่มีทีท่าจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เขายังคงทำในสิ่งที่ต้องทำนั่นคือเร่งความคืบหน้าในการฝึกของหานลี่ แต่เมื่อเขามองมาที่หานลี่สายตาแปลกๆคู่เดิมดูเหมือนจะค่อยๆลดน้อยลง ถึงขั้นไม่แสดงออกมาได้สักระยะแล้ว แต่สัญชาตญาณบอกเขาว่าอีกฝ่ายยังไม่ได้ละทิ้งแผนการนั้นไป แต่แค่พยายามปกปิดความต้องการนั้นเอาไว้เพื่อให้ทั้งสองได้ระวังตัวมากขึ้น ในสถานการณ์เช่นนี้เขาจะกล้าบอกความลับต่อท่านหมอม่อได้อย่างไรกัน หานลี่ได้รู้กฎเหล็กข้อหนึ่งจากหนังสือประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ว่า จงอย่ามีใจคิดร้ายต่อผู้อื่นแต่จงมีใจระวังภัยจากผู้อื่น ไม่ว่าท่านหมอม่อจะมีใจคิดร้ายต่อเขาหรือเขาแค่คิดไปเอง แต่การระวังตัวมากขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรถ้าท่านหมอม่อมีใจคิดไม่ซื่อต่อเขาจริง เขาป้องกันตัวมากขึ้นก็เพื่อไม่ให้ตัวเองได้รับอันตราย ถ้าสัญชาตญาณเขาผิดถือว่าการทำให้ตัวเองตื่นตัวมากขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ถูก เขาไม่มีทางทำเรื่องเนรคุณอาจารย์เป็นแน่ หานลี่ยังคงเป็นศิษย์ที่ดีของท่านหมอม่อและจะกตัญญูต่ออาจารย์เท่าที่ศิษย์คนหนึ่งจะทำได้ หานลี่คิดมาถึงตรงนี้ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจความสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์ของพวกเขาแปลกมาก ในสำนักสัตทมินเรียกว่ามีแค่พวกเขาหนึ่งเดียวก็ว่าได้ทำให้อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ แน่นอนว่าเขาใช้ขวดใบนั้นไม่ได้หลังจากที่ท่านหมอม่อกลับมา ใครๆก็รู้ว่าความลับไม่มีในโลกแม้ว่าจะโชคดีไม่ถูกท่านหมอม่อพบ แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจถูกคนอื่นในสำนักมารู้ความลับเข้า เก็บมันเอาไว้ถือว่าปลอดภัยที่สุดและทำเหมือนกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น หานลี่คิดทุกอย่างไว้อย่างดี เขาตัดสินใจเก็บความลับเรื่องขวดนี้ไว้และจะไม่นำออกมาใช้พร่ำเพรื่อ คิดได้เช่นนั้นเขาก็รู้สึกเบาใจจากนั้นจึงค่อยๆพลอยหลับไป ไม่กี่เดือนต่อมาหานลี่แอบใช้ของเหลวสีเขียวเร่งสมุนไพรหลายชนิดให้โตไวขึ้น เขาใช้พวกมันปรุงยาตามตำราจนได้ตัวยาพิเศษมากมาย แต่เขาก็ล้มเหลวหลายครั้งกว่าจะสำเร็จทุกครั้งที่ล้มเหลวทำให้หานลี่รู้สึกปวดใจอยู่นาน เพราะสมุนไพรที่นำมาใช้แต่ละตัวล้วนแต่เป็นของชั้นเลิศหายากล้มเหลวหนึ่งครั้งก็เท่ากับว่าเสียเปล่า แต่ก็โทษเขาไม่ได้หนอกตำรับยาเหล่านี้ใครได้ปรุงครั้งแรกก็ต้องล้มเหลวกันทั้งนั้น แม้แต่ท่านหมอม่อลงมือเองก็ยังผิดพลาดอยู่ครั้งสองครั้งเลยหานลี่ปลอบใจตัวเองเช่นนั้น ยามังกรเหลืองยาขัดพิษยากระดูกทองยาเสริมพลัง ยาล้ำค่าที่แทบจะไม่มีใครได้เห็นถูกวางอยู่ในขวดตรงหน้าหานลี่ตอนนี้ หานลี่มองดูขวดเป็นสิบตรงหน้าด้วยใบหน้ามีความสุข แค่มียาวิเศษเหล่านี้ อย่าว่าแต่บทท่องนิรนามขั้นสี่เลยแม้แต่ขั้นห้าขั้นหกเขาก็ฝึกมันได้ง่ายดายโดยไม่ต้องเปลืองแรง ในบรรดายาทั้งหมดยามังกรเหลืองและยากระดูกทอง มีสรรพคุณช่วยเพิ่มกำลังและถอดรูปเปลี่ยนกระดูกซึ่งช่วยในการฝึกของเขาที่สุด ส่วนยาขัดพิษคือยาถอนสารพัดพิษที่หาได้ยากในยุทธภพ สุดท้ายยาเสริมพลังคือยาที่ช่วยรักษาบาดแผลภายในและภายนอกที่ให้ผลอย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะได้รับบาดเจ็บหนักหนาขนาดไหนแค่กินเข้าไปหนึ่งเม็ดแม้จะไม่สามารถทำให้ฟื้นจากความตายได้ แต่ก็ทำให้บาดแผลสมานกันอย่างรวดเร็วและยังผ่อนจากหนักเป็นเบาช่วยรักษาชีวิตเอาไว้ได้